ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูยามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน
ไปตามสายน้ำ
พาทุกท่านมาที่
ไปมองความงามของพงไพร
ป่ากังหัน
เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล
แล้วมันเป็นเห็ดหรือเป็นใบไม้นี่เป็นใบไม้ตาป้าไปแล้วเด้อเจ้าเห็นบ่นี่เหลืองๆหน้าป้าเนี่ย
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
ใบไม้ นี่เราเห็นเห็ดอยู่ <laughs> โอ้ยแต่มันแก่แล้วนะคะทุกคน
มาเป็น มาดามบ้าน
เราอยู่ที่ป่ากังหันอีกครั้งแล้วค่ะ แล้วก็
แห่งพื้นป่าสวีเดน
มากับรจนานะคะ
เป็นดังแดนสายลมเย็น
คลิปนี้เป็นคลิปวันสุดท้ายของการพักร้อนค่ะ พรุ่งนี้กลับไปทำงานยาวเป็นปกติ เห็ดเยอะเจ้าไม่มีคนเก็บด้วยแต่ว่าเน่าหมดแล้ว เห็ดมันเน่าหมดแล้วอ่ะ หาเด็ก <laughs> หาเห็ดอ่อนยังไม่เจอเลยเห็นแต่เห็ดแก่ นี่ได้2ดอกละ2ดอกแรกของเรา เริ่มหนาวมากเมื่อเช้า5องศาค่ะทุกคน มาเจอ เริดกุลทรัมเป็ต ดอกแตรขาส้มค่ะ นี่สวยมากดอกใหญ่ ใหญ่จริงใหญ่จัง เห็ดแต่ดำอ่ะ
อ๋อมันไม่ตะกี้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้นี่เดินป่าเหมือนเริ่มใช่เจ
พี่ถึงบอกว่าไอ้เขาลูกแรกทางทะเลสาบมันแหละที่มันมีรั้วปิดข้างหน้า เห็ดแต่ขาส้มเยอะมาก
เหรอ
เขาลูกแรกป่า ข้างบนน่ะเมื่อก่อนมีเห็ดเหลืองเยอะมาก แต่ว่าเขามาตัดป่าหลังจากที่เขาตัดป่าพี่ไปอีกปี2ปี แล้วมันมีรอยคนเก็บเต็มเลยพี่ก็เลยไม่เอาละไม่ไปไม่คุ้มจุดเห็ดสีเหลืองมันอยู่ข้างบน แล้วพี่ก็คิดว่าเขาตัดป่าแล้วมันจะเก็บได้ไหมมันไม่มีมันเปลี่ยนจุดไปเลยอ่ะ พี่ก็เลยไม่ไปอีกเลย
เราจะข้ามมันนี่
ค่อยก็หามุมกล้องเนาะ <laughs> วิธียูทูบเบอร์เก็บเห็ดหาแต่มุมกล้อง
ไม่เก็บ ทำอะไรกินเนี่ย
มันอร่อยกว่าเห็ดทัด
อ๋อเหรอ
แล้วก็ทำลาบอะแซ่บ ลวกแล้วก็บีบน้ำมันออกให้น้ำมันหมาดๆแล้วลาบ ปลาก็ทำแต่ ซุปเห็ดแหละ ปลาคักปลาร้าอะไรที่ใส่ปลาร้าอร่อยหมดจ้ามาจ้า ต่อที่ป่ากังหันกันค่ะ ตายายที่ชี้ทางถูกจุดอยู่ โอ้ย มือชามากพี่ว่าพี่จะเก็บสะอาดเด้อเอานิ้วเขี่ยใบสน นิ้วแข็ง เฮ้ยนิ้วแข็ง <laughs> คักหลายน้ำมูกไหล เฮ้ย
เลิกเอาชัยป่านี้ใช่ไหม
แมนว่าจุดแรกเรา ขึ้นมาก็
เพราะฝั่งนี้เรายังไม่เดิน
ใช่ แล้วก็ใกล้ๆด้วยรู้แล้วว่าใกล้ละ ถนนอยู่แค่ข้างหลัง
ถ้าเราเดิน
งง ทุกคนเราเข้าป่าเราก็ไหว้ขอตายายนะคะ ได้แล้วเดินมาแป๊บเดียวเองทุกคนจ๋า กลุ่มเหลืองๆ ตะกร้าสีฟ้า ชุดแดงของเรานะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านมากเลยที่ติดตามรับชมกันมายาวๆยาวนานเป็นกำลังใจให้กันมาเสมอนะคะ ตรงนี้ดอกสวยมากเลยค่ะเห็ดมันปูสวีเดนจ้า ปีนี้ที่ทางภาคเหนือลำพูนลำปางน่านแพร่เชียงใหม่ ก็เก็บเห็ดมันปูดอกใหญ่กันนะคะใครอยากชิม เห็ดสดๆก็ลองติดตามดูตามช่อง YouTube นะคะทุกคนของคนอื่นนะ พิมพ์คำว่าเห็ดมันปูเมืองไทยแล้วติดต่อขอซื้อง่ายกว่า <laughs> มาอยากชิมเห็ดจากสวีเดนนะคะทุกคนมันส่งไปไม่ได้ค่ะ มันไม่สะดวกค่ะทุกคนจ๋า ถ้าสมมุติว่าบ้านอยู่ใกล้สถานีเอ้ยไม่ใช่ สนามบินหรือคาโก้หรือ บริษัทขนส่งอาจจะทำได้อันนี้มันลำบากค่ะอยู่ไกลอยู่ชนบทสวีเดนเลยจ้า เห็ดสวยมากเลยอยู่บ้านนอกสวีเดนของแท้ทุกคน วันนี้เป็นคลิปก่อนที่จะกลับไปทำงานนะคะตั้งใจจะเก็บสะอาดเพราะว่าเราขายตอนเย็นวันนี้ ก็ คิดว่าจะไม่มีเวลานั่งทำความสะอาดทุกคนแต่ว่าด้วยความหนาวมือมันชา มัน control มือ ปัดแล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้เลยเรียกว่ามือแข็งอะค่ะ แต่มันไม่ได้หนาวขนาดเราทนไม่ได้นะทุกคนจ๋า ตอนนี้8องศาค่ะ ตอนเช้าตื่นมาหมอกหนามากอุณหภูมิในบ้าน ที่เครื่องวัดอุณหภูมิตรงระเบียงบ้าน5องศาทุกคนจ๋า ในรถก็5องศานะคะเรียกว่าหนาวเลย เราก็ใส่ชุดเข้าป่าที่มันหนาๆหน่อยค่ะ เราก็เดินเดินในป่าก็เหมือนออกกำลังกายเดี๋ยวร่างกายก็อบอุ่น เจอไหม ถามน้องนะคะว่าน้องเจอเห็ดหรือเปล่า ป้าเจอแล้ว เฮ้ย สวยงามเด้อ
ไหน
ข้างหลังป้า
เฮ้ยอย่า
ยา
มาตั้งกล้องเจ้า มันไม่มีพวกอะสิ
เออ นี่แหละหาพวกมัน
เอา มาได้จิตใจดำเด้อ
เออ
ว่ามาเก็บ
อะ
มันละลายเอ้ยเจ้า มา
เห็ดรวม
เห็นพวก เอ้ยโชคดีเด้อขึ้นมาก็ได้เก็บเห็ดใจดำอยู่เด้อ
ได้อยู่ได้อยู่ อีหยังติด
GPS ที่เหนียงมันเตือนเหนียง
ดอกแก่ค่ะ บางทีเราก็ไม่เห็นเลยว่าเขาสวยหรือเปล่า ข้างหน้าสวยแต่ข้างหลังเขา เริ่มย่อยค่ะ ต้องเก็บดอกเล็กอย่างเดียวเลย สวยมากเลย ขึ้นตรงเนินดินค่ะ แสงพระอาทิตย์ตอนเช้า ใส่ล่ะ โอเค อีหลีบอกเหมือนทางคนเดินเยอะเนาะ อีหลีเนี่ยแหละป่าเห็ดมันปูต้องเป็นแบบนี้แหละ ข้างหน้าเรานี่แหละ ไอ้ ตายเอ้ย เรามาเจอแหล่งเห็ดนะคะ ก็เลยเรียกน้อง เดินมาเดินมา สวยมากทุกคน เป็นจุดเล็กๆแต่ยาวเลยค่ะ เราเก็บแต่ดอกใหญ่นะคะ ก็เราเก็บแต่ดอกน้อยนะคะ พูดผิด ขายาวมาก นี่ค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย เราเก็บทีละจุด ขึ้นมาทางพี่ ใช่ เราเริ่มเจอแล้วตายายเริ่มเปิดทางแล้ว ป่าแบบนี้แหละ เดินมาให้ถึงจุดเขาก่อนเท่านั้นเอง เห็ดสวยด้วยยังไม่แก่ด้วย เห็ดเพิ่งเกิดเลย แต่เห็ดเมื่อวานเนาะ พอมาถึงบ้านแล้วเป็นสีทองแล้วแบบทำง่ายมาก พี่จับใส่ตะกร้าอย่างเดียวเลย มันเหมือนไม่ได้มีอะไรสกปรกเลย ไม่ต้องปัดเลย ขึ้นมาทางที่เนี่ย ยาวเลย ยาวไปไหนวะ ได้เก็บยุมา โอเค เฮ้ย ดีงามเด้ เฮ้ย เก็บเลย เก็บเลย
รุดมา รุดมา ได้ยินแต่เสียง <laughs> ประวัน
<laughs> เจ้าไม่ใส่หมวก บอกให้ใส่หมวกไม่ใส่เลย
หมวกตากไว้ในห้องน้ำ
ป้ามีหมวกมีอะไรมันเหมือนป้องกันมันบุดมุดมอดมาเลย บุกเลย
มีในกระเป๋าเดี๋ยวใส่ก่อนนะ เรามุดป่าเล็กเนาะ
ใช่ เราจะได้ไม่ต้องห่วงไม่งั้นก็ไอ้กิ่งสน กิ่งสนเกี่ยวผมออกไปถึงข้างนอกไอ้ยะสางยาง
มันก็มีเสียงอะไรคนเดินคุณเด้
<laughs> รอยน้องกวาง น้องกวางเดินไปกินเห็ด กลุ่มใหญ่ๆ
มันมอจะว่า
แมน เก็บเห็ดดำทัดคันตาแรนบ้างค่ะทุกคน เจอก็เก็บนะคะ กำลังออกค่ะทุกคนจ๋า นี่ ต้นเดือนกันยานะคะ ดอกยังเล็กๆอยู่ อันนี้เขาอยู่บน ที่ที่แสงแดดส่องก็จะดูแห้งๆหน่อย เดี๋ยวพอเก็บใส่ถุงแล้วเดี๋ยวก็สดเองนะคะ นี่เรามาเจอแล้วทุกคน บุกมาเป็นเลียงผาว่าสั้น พี่ มาเบิงมาเบิง สวยงามอ่ะ สองกลุ่มอยู่เจ้า รางวัลปลอบใจคนบุกหาป่าเห็ด อีหลี เดินมาจากดอก5ดอกเนี่ย
อุ้ยขาใหญ่มาก เห็ดกัดแกตัวเบิ่มเท่านึงหวาน
อ้าว
อยู่ตรงขา
มาจากป่าไอ้แกมาจากแกเองนะเพราะแกก็เข้าป่าด้วยหรือเปล่า
แกว่าเราเนี่ย
<laughs> มาจากเรา นี่เราเดินมาเจอหม่องมันแล้ว นี่ อยู่ใกล้ๆกันป๊าดสู่ขึ้นมาเบิงก่อนเด้อ โอ้ย แต่ว่าเราได้ครึ่งเดียวเด้อ ครึ่งหนึ่งไปแล้ว
มันเน่าเหรอ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยสวยมาก หายเหนื่อยเลย ที่ท้ายป่านั่นแหละ เป็นแบบนี้ คอย <laughs> จะบอกคอยดูในคลิปพี่ ไอ เน่าหมดแล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่พี่ไปเก็บคนเดียวนั่นด้วยอย่างนี้แหละ โอ้ยสวยงามมากเลย แสงแดดตอนเช้าๆเลยจักโมงแล้วเนี่ย9 โมง
บ้า เก้าเหรอ นี่ไม่เข้ามาก็ไม่รู้เห็นไหม
เออจริงไม่เข้ามาก็ไม่เห็นตรงนี้และจะจำไว้เป็นแหล่งเห็ดจ้างเธอจำไม่ได้ ถ้าป่าแบบนี้พี่จำไม่ได้
จำได้สิ ก็ข้ามน้ำตกแล้วก็เดินฝั่งมาทางนี้มาเลย
อย่าอย่าบ่แมน <laughs> เราบุกมาคักคักโพด
อันนั้นนุชจำนุชมาทางตีนเขาเลย
นั่นน่ะสิพี่แต่พี่ว่ามันไม่ใช่ดูดิดู GPS เจ้าดิ
มันไม่ได้ปักหมุดมา
อ๋อแต่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ไม่ไกลจากไอ้นี่หรอกป่ามันไม่ไกลไง มันสุดป่าง่ายมากโอ้ยแต่เสียดายตรงเก็บได้ครึ่งเดียวเด้อถ้าเรามาทันเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย กรี๊ดแหละ
อันนี้บุญเราใบมีแค่นี้
คนละตะกร้าแหละตรงนี้น่ะ บุญเรามีมาเท่านี้ว่าสั้น
เราได้เจอแค่นี้ก็คือแค่นี้
เออแค่นี้ก็ดีใจแค่นี้ก็หายเหนื่อยละ
ใช่ คิดจังสีมันจะมาเครียด
ยาวมาจากข้างล่างตะกี้อะนะตรงนี้ ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเวลาพี่หาเห็ดพี่หาแบบนี้แหละ
ไม่เคยเจออย่างนี้หรอก
พี่ถึงบอกว่าเชื้อมันไหลเป็นทาง
ไหนเป็นทาง
เอออีแล้วอีจุดที่เก็บเนี่ยก็จะไหลตลอดแบบนี้แหละ เนี่ยไอเชื้อพวกนี้เป็นเชื้อเป็นสปอร์แล้วเนี่ยที่เน่าๆนะพอฝนตกมามันก็ไหลลงไปไหลลงไปต่อเรื่อย หยุดตรงไหนค้างกิ่งไม้ตรงไหนก็ค้างอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่บ่
ปีหน้าก็เกิด
นี่บ่เน่าๆนี่บ่
เออเขาว่าไม่ใช่ปีเดียวด้วยนะ2 ปีอ่ะมันฝังลงไปในดินแล้วก็
มันถึงจะไปเห็นให้เราเก็บ
ใช่ ไอ้ดอกหนึ่งดอกเนี่ย แล้วมันก็จะเกิดมาเป็นช่อหนึ่งเลยครั้งแรกของดอกหนึ่งกระจายนะแล้วหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะเหลือแค่ดอกเดียวดอกเดียว
ถ้าเจ้าจุกคนนี้แล้วก็จะเก็บเข่งเงาคนเดียว
โหย คนเดียวไม่บ่มวนด้วยล่ะ ตามมูล่ะทีนี้เข้าป่าของเรากันเราก็มีหลายป่าแล้วตัวเนี่ย แล้วก็
ไม่เห็นกันก็เรียกละ
เออ
ใจวิวใจวอนแล้วเด้ มาเป็นมุ้งก็ติดมูเลยบ้าน
เอาอีหลีมันก็มวนไปมันก็ไม่เหงามันก็ไม่มีความกลัวด้วยเวลา มีคนเดินตามดากแบบเนี้ย
ที่เขาว่ามี
โอ้ไม่เอาแล้วเด้อ
เพื่อนถังอยู่นู่นข้างล่าง
ดูรจนาค่ะป้าอุตส่าห์บอกว่าเก็บมาเล่นๆก็ได้เกือบเต็มถังแล้วเด้อ
รจนาเต็มถัง
รจนาเต็มแล้ว นี่เราเดินมาเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะ น้องเจออยู่ข้างบนอุ้ย สวยๆเดี๋ยวป้าไปเก็บข้างล่างค่ะ เจ้าเอาตะกร้าไหมล่ะ พี่มี3 ใบเด้อเนี่ย
เอาเห็ดสีส้มกับเห็ดทับใส่กระเป๋าละ
อ๋อโอเค เดี๋ยวพี่จะไปหาสูตรทำพายเห็ดคันตาแรน เหมือนที่ไซซื้อมาให้กินเมื่อวานโถ ดูดอกนี้ค่ะป้าป้าแม่แม่ ดอกทองอุไรค่ะ ทริปนี้ก็เป็นทริปก่อนไปทำงานแล้วนะคะเจอดอกทองอุไรหนึ่งดอก สวยงามไหมวันนี้หมวกแดงนะ
พากระมุดป่าเล็กอย่าลืมคลิปนะ
มีเพื่อนจะเป็นแบบเนี้ย เดินไปโลด
มอได้หมวก
ขาใหญ่มาก อยู่ใต้มอสนะ
ถ้าหนาวเขายังไม่ออกมาหรอกคุณเด้ฝรั่ง
อีหลีแหละ มีแต่อีบ้าสองคน <laughs> นั่งเฝ้าพระอาทิตย์ตั้งแต่6 โมง จน6:30แหละพี่โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย7 โมงต้องออกแล้วแหละ
ถ้าเดินมายังไง นั่งดูอุณหภูมิอยู่ใช่ไหม
ใช่นั่งดูอุณหภูมินั่งดูพระอาทิตย์ มันขึ้นช้าโพดก็เลยโอ้ยชั่วโมงหนึ่ง
บอกว่า5 องศาหนูก็เอารอก่อนเพราะเมื่อวานก็วันนี้ก็มืดไง
วันนี้ดีขึ้นน่ะวันนี้เพราะว่าใส่เสื้อหนาด้วยข้างใน เมื่อวานมาแบบชิลมาก
ถ้าหนาวกว่านี้ก็ใส่ถุงมือแล้วเจ้า
เดินเลย อุ้ย โอ้ยแตกแล้วไม่เอาแล้วค่ะเจอเป็นกลุ่มเด้อตายจุ่มหัวได้ สวยค่ะ อุ้ยตาย My God โอ้ย ทุกคน โอ้ my God เฮ้ย สวยมาก เฮ้ย เจ้าเราได้เก็บได้ครึ่งหนึ่งอุ้ยขนลุกเลย แต่ว่า
มันมี
สวยมากสวยมาก เฮ้ยเฮ้ย สวยสวย
แล้วเราเก็บไปครึ่งนึง
Oh my god
ทุกวัน
my god ดีใจเป็น my god
จะช็อกนะ
บอช็อก ค่อยเคยเจอสภาพแบบนี้อยู่ แต่มันจะใจเต้น
เดี๋ยวลุงให้ลุงขาทักมาจะเป็นอะไร
เออ หัวใจเต้นแรงข้อความจะส่งไปหาลุง คนแรก
จะเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยสวยอ่ะ
ฉันตื่นเต้น
เก็บได้ครึ่งเดียวเด้อ
ฉันตื่นเต้นหมดลุง
ก็ป้าเห็นกลุ่มนั้นเนาะป้าบอกจุ่มหัวกันได้ แล้วป้าก็มองนี่คือลักษณะพี่จริงๆ พี่จะมองก่อน มันจะต้องไหลไหลไปทางไหนก่อน <laughs> มองหา
เอ๊ะ
อีหลี
ศาสตร์เพิ่นศาสตร์อาจารย์เก็บเห็ด
ครูต้อสอนมา
เอาตะกร้าก็ทิ้งมันนี่
เอาทิ้งสิ มาถึงเราเห็นขาตั้งๆเก็บแบบนี้ให้ผู้ชมชมมั่ง
<laughs> <laughs> ทิ้งตะกร้าไว้นู่น
นิสัย <laughs> ตรงนั้นก็จุ่มหัวได้ด้วยเจ้า
<laughs> จะมาถ่ายมุมนี้นี่
เฮ้ย สวยงามมาก ใจเต้นน้องบอกอย่าช็อกเด้อป้า เดี๋ยวเราถอดตะกร้าที่สองมาดูกันนะคะ อันกัน ได้ ดีงาม ลุงถามป้าแล้วว่าจะได้มากินข้าวด้วยกันไหมป้าบอกได้วันนี้เพราะเราต้องทำเห็ดขายตอนเย็นด้วย เราอยู่ป่าใกล้บ้านด้วยขับรถ15 นาทีถึง อย่าบอกใครนะ <laughs> คนรู้ทั่วโลกอย่าบอกใครนะ <laughs> คนผู้ชมดูจากประเทศอะไรบ้าง คอมเมนต์มานะคะ อย่าบอกใครนะ เพียงไม่บอกอย่างเดียวคือเวลามีคนถามค่ะ ว่าอยู่เมืองไหนวันจะไม่พิมพ์คอมเมนต์บอก แต่ให้ทักมาถาม inbox นะคะทุกคนขอสงวนไว้เป็นที่ทำมาหากินค่ะ ทุกคนต้องไม่ลืมว่า วันเก็บเห็ดขายนะคะ ก็เป็นรายได้ของวันด้วยค่ะ แล้วก็เป็นรายได้ของคนที่อยู่ในเมืองนี้ บางคนเก็บเห็ดเป็นรายได้หลักเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเรา จะทำอะไรเราต้องคิดถึงคนอื่นด้วยค่ะ เพราะว่า ใช่นี่ไงจุดแรกไงที่ป้าบอกว่ามาจุ้มหัวกัน แล้วป้าก็เลยมองไปตรงนั้นก่อน ก็เลยกรี๊ดก่อน เก็บไปเลยที่เหลือ อุ้ยขานั่น ขาขาด เพราะว่าเคยมีคนมาเก็บเห็ดเมืองนี้ค่ะ แล้วเขาก็โพสต์ใน Facebook ค่ะ ว่าเขาเนี่ยมาเก็บเห็ดที่นี่ ได้ไปเต็มรถเลยทุกคน ก็เลย <laughs> ก็ขอสงวนให้คนอื่นเขาบ้าง ไม่รู้ไปเก็บโดนป่าใครหรือเปล่านะคะ คนในเมืองนี้เขาเก็บเห็ดขายเยอะมากเลย บางคนเขาไม่ได้ทำงานนะทุกคน เขาก็หารายได้จากการเก็บเห็ดเพื่อเก็บเป็นรายได้ไว้ใช้ทั้งปีนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยต้องไม่บอกออกอากาศ เพราะบางคนที่เขาถามอ่ะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่คนที่มาแอบดูในคอมเมนต์เยอะค่ะ แล้วเขาก็มาเลยค่ะ มายังไงก็มีเห็ดค่ะเมืองนี้ อันนี้น้องเขาก็เหลือไว้ให้เก็บนะคะ จุดนี้เป็นไง คนเดินกับยูทูบเบอร์ <laughs> คนเดินกับยูทูบเบอร์รู้มุมกล้อง YouTube ไปแล้ว เรามาด้วยกันนะคะ ตรงไหนมุมสวยๆน้องจะเหลือไว้ให้ทุกคน <laughs> พี่อะบอกผู้ชมไว้แล้วว่าเมื่อไหร่รจนาทำช่องเดี๋ยวจะ บอกให้ทุกคนไปกระหน่ำไลค์นั่นก็มีคนไปกดติดตามให้ตั้งเยอะแล้วนะ แต่รจนาไม่ทำคลิปตั้งแต่ปีแรกอะ2 ปีที่แล้วดิใช่ไหม <laughs> ที่เรามาเปิดคลิปกัน
จำไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนานนะ
เดี๋ยวเราได้ไปเก็บหอยเก็บอะไรกันเจ้า
รจนาเตรียมกล้อง รจนา
โกโปรเลยเธอ 4,000 ถ้าสมมุติว่า เป็นห่วงโทรศัพท์มากอะเพราะว่าป้าชอบโยนโทรศัพท์เข้าตะกร้าเห็ดแล้วหน้าจอมันไอ้นี่หมดเลยอะ เป็นฝ้าหมดเลย อาจจะซื้อกล้องที่มาทำคลิปนะคะทุกคนต้องรอดูก่อนต้องตัดสินใจเยอะๆเลย มาแล้วหนึ่งกองของเราค่ะทุกคน ที่เรามาเก็บตรงขาตั้งๆไว้นะคะโอ้ยกลุ่มนี้กรี๊ดเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่รับชมมาถึงคลิปนี้ใครรับชมมาถึงคลิปนี้ตรงนี้บ้าง คอมเมนต์แล้วปักหมุดเวลาไว้หน่อยค่ะ จะดูซิมีใครดูมาถึงตรงนี้กี่คนมีใครรักเราจริงกี่คนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเดินออกจากป่านี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ยังมีอยู่ใช่ไหมเธอ มีให้เก็บอยู่บ่ เออ เราไปทางไหนต่อเนี่ยเราเดินขึ้นหรือเดินลงดีเนี่ยพอเห็นเห็ดอย่างนี้แล้วก็ เออข้างบนก็สวยข้างล่างก็สวยเดินลงก่อนเด้อ แล้วว่ากัน โอเค เดินขึ้นไปทางเจ้านะอ๋อ เออเดี๋ยวดูก่อน ดมก่อนดมก่อนว่าเห็ดกลิ่นเห็ดอยู่ทางไหน
มาเป็นมาดามบ้านนา
เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปก่อนที่เราจะไปทำงานโอ้ยมาเจอจุดนี้ หมานมากเลยตั้งใจจะเดินออกจากป่าเพื่อที่เราจะเปลี่ยนป่านะคะทุกคนเดี๋ยวสรุปผลงานให้ทุกคนชมก็เก็บเห็ดเหลืองเห็ดดำขาส้มเห็ดดำขาเหลืองค่ะ หรือเห็ดทัดคันตะแรนหรือเห็ด ทรัมเป็ตสีทองนั่นเองนะคะ นี่เห็ดที่เราโยนมาไม่มีแตกนะคะป้าป้าแม่แม่ไม่ต้องห่วง การโยนเห็ดไม่แตกค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะติดตามคลิปต่อไป เราจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ